ก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการทำโปรแกรมลบไฟล์อัตโนมัติกันนะครับ โอเค อันดับแรกเลย แล้วก็สร้างตัวโปรแกรมกันก่อนนะครับ ให้เราใช้ Notepad นะครับหรือว่าจะใช้ Notepad บวกๆก็ได้นะครับ อันนี้ครับ เปิดเข้ามา Notepad ก็เจอหน้าโล่งๆใช่ไหมครับ ให้เราพิมพ์ไปว่า for files แล้วก็ backslash p นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ในเครื่องหมายฟันหนูเนี่ย ให้เราใส่โฟลเดอร์ที่ต้องการให้มันลบอัตโนมัตินะครับ ของผมนี่เอาเป็นโฟลเดอร์ดาวน์โหลดแล้วกันนะครับ ต้องกดยังไงเนาะอันนี้นะครับ ac เอ้ย อันนี้มันยังไม่ครบนะครับ เอาใหม่ นี่นะครับ ac user download ชึบใส่เข้าไปในนี้เลย เราจะสามารถใส่เป็นไดอะไรก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นได C ต่อไปก็พิมพ์ backslash s backslash m แล้วก็ดอกจันจุดดอกจันนะครับ แล้วก็ backslash c แล้วก็ฟันหนูอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคำสั่งนะครับ cmd backslash c แล้วก็ del delete นะครับ อันนี้ at อยู่ไหนเนาะ at pat ชึบ แล้วก็ฟันหนูอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ backslash d นะครับ แล้วก็ตามด้วยขีดนะครับ หลังจากขีดเนี้ยก็คือว่าจะให้ลบไฟล์ที่มันเก่ากว่ากี่วัน หน่วยเป็นวันนะครับ ผมสมมุติเอาเป็นกี่วันดี สัก 120 วันนะครับ 120 ปุ๊บ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราเซฟไฟล์เป็น .bat นะครับ ไว้ในไหนดีไว้เดสก์ท็อปนี่แหละ ตั้งว่าดี auto delete .bat นี่นะครับ เซฟปุ๊บ พอลองรันนะครับ ตอนแรกไฟล์มีอยู่กี่ไฟล์เนี่ย มีอยู่ 39 ไฟล์นะครับ พอกด auto delete นี่ครับ จะเห็นได้ว่ามันเหลือแค่ 19 ไฟล์นะครับ ก็คือไฟล์ที่มันเก่ากว่า 120 น่ะ จะถูกลบ 120 วันน่ะ จะถูกลบหมดเลย นี่นะครับ ก็ตามนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ทำให้มันเป็นอัตโนมัตินะครับโดยเราก็โดยการที่เราใช้ไอตัวอะไรนะ sch อันนี้ครับ task schedule นี่นะครับ Task Schedule นี่ก็จะมีอยู่ใน Windows ทุกรุ่นนะครับ ต่อไปให้กดการกระทำนะครับ แล้วก็กด create basic task รอแป๊บหนึ่งทำไมมันหน่วงๆอะนะอ๋อ มาแล้ว ก็ใส่ชื่อไปนะครับ ตั้งชื่อว่า auto delete อันนี้ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ auto delete download ดาวน์โหลดไฟล์ อันนี้ก็คือรายละเอียดนะครับ เราจะไม่ตั้งก็ได้ ต่อไปก็เลือกนะครับว่าจะให้มันทำงานทุกๆเท่าไหร่ อย่างเช่นอันแรกนะครับ ก็คือทุกๆวัน อันที่ 2 คือทุกๆสัปดาห์ อันที่ 3 ก็คือทุกๆเดือน อันที่ 4 ก็คือทำครั้งเดียวนะครับ อันที่ 5 นี้ก็คือทำเมื่อคอมพิวเตอร์เนี่ยเปิดเครื่อง ส่วนอันที่ 6 ก็คือทำเมื่อว่าเราอะล็อกอินเข้าบัญชีนี้นะครับ ส่วนอันที่ 7 นี่ก็คือทำเมื่อมีการแบบล็อกอินแบบ special อะครับผมก็ไม่รู้ไงผมเลือกเป็น daily แล้วกันนะครับ ให้มันทำทุกวัน อันนี้ก็คือเลือกวันที่เริ่มนะครับ เริ่มเป็นวันแรกเนี่ย ก็ตั้งเป็นวันนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดอยากให้มันเริ่มเลย โอเค ส่วนอันนี้ก็คือใส่เวลาที่จะให้มันลบนะครับ จะให้มันลบ สมมุติบางคนอยากให้มันลบตอนเที่ยงคืนนะครับ จะได้ไม่รบกวนการทำงาน ก็ใส่ไป 000 ส่วนนี้ก็คือทำทุกๆกี่วัน เราสามารถตั้งเป็นทำทุกๆ 8 วันก็ได้ 1 วันก็ได้นะครับ เอาให้มันเป็น 1 แล้วกัน แล้วก็กด next นะครับ ต่อไปมันก็จะแบบให้เลือกใช่ไหมครับว่าจะให้ทำอะไร ให้เราเลือกไปที่ start โปรแกรมนะครับชึบแล้วมันก็จะให้เราใส่ตำแหน่งของโปรแกรมนะครับ แล้วก็เลือกไฟล์ที่เราเพิ่งสร้างตะกี้นี้นะครับ auto delete นะครับ .bat แล้วก็กด next นะครับ แล้วก็กด finish ได้เลย โอเค อันที่เราสร้างนะครับ มันจะมาอยู่ในนี้นะครับ Task Schedule Library นะครับ นี่นะครับ ชื่ออันที่เราเพิ่งสร้างนี้เอง โอเค พอมันปรากฏอยู่ในนี้แล้วใช่ไหมครับ ไฟล์ในดาวน์โหลดเนี่ย ก็จะถูกลบทุกๆ 1 วัน เอ้ย ทุกๆที่เราตั้งในนี้นะครับ ก็นั่นแหละ <laughs> แต่ว่ามันจะทำงานทุกๆวันนะครับ ตามที่เราตั้งในนี้ โอเค ก็ง่ายแค่นี้เอง ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ